สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเออหลักการให้ทานกันหน่อยนะครับ จากในพระไตรปิฎกเลย คือทักขิณาวิภังคสูตร
ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ การให้แบบต่างๆ เนี่ย มันส่งผลต่างกันยังไง แล้วก็อะไรคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ของการให้ตามคำสอนนี้
คือเรื่องนี้มันมีจุดเริ่มที่เอ่อน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่พระนางมหาปชาบดีโคตมีนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ท่านตั้งใจทอผ้าอย่างดีเลยนะคะ ด้วยพระองค์เองเลยคือจะถวายพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเลย
ครับ ตั้งใจมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าเอ่อพระพุทธองค์กลับแนะนำให้เอาผ้านั้นไปถวายสงฆ์แทนตั้งสามครั้งเนี่ยค่ะ
อ้าวเหรอครับสามครั้งเลยทำไมทำไมพระองค์ถึงแนะนำอย่างนั้นนะครับ คือการถวายให้สงฆ์โดยรวมเนี่ย มันสำคัญยังไงถ้าเทียบกับถวายให้พระองค์ตรง
นั่นน่ะสิคะ
ๆ แล้วเอ่อความบริสุทธิ์ของการให้ทานจริง ๆ มันขึ้นกับอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ คือในเหตุการณ์นั้นนะคะ พระนางมหาประชาบดีนี่คือตั้งใจจริง ๆ
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสประมาณว่าเอ่อโคตมีให้ถวายสงฆ์เถอะนะ ถ้าถวายสงฆ์แล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าได้บูชาทั้งอาตมาภาพเอง แล้วก็ทั้งสงฆ์ด้วย
อ๋อ คือเหมือนกับได้ทั้งสองทางเลย
ใช่ค่ะ แม้แต่พระอานนท์นะคะ ท่านก็ยังทูลขอให้พระองค์รับไว้
อืม
โดยอ้างถึงพระคุณของพระนางว่าเป็นพระมาตุฉา แล้วก็พระคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงนำพระนามเข้าสู่ธรรมะ แต่พระองค์ก็ยังทรงยืนยันเหมือนเดิม
ยืนยันเหมือนเดิม แสดงว่าต้องมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ใช่เลยค่ะ คือพระพุทธเจ้าท่านต้องการจะชี้หลักการที่เอ่อมันสำคัญกว่าเรื่องวัตถุนะคะ ท่านตรัสว่าการตอบแทนที่แท้จริงที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดเลยนะ
ครับ
ต่อคนนำทางเราให้เจอพระรัตนตรัย ให้เราแบบละเว้นความชั่ว มีศรัทธาที่มั่นคง เข้าใจอริยสัจสี่อะไรแบบนี้
ครับผม
คือมันเทียบไม่ได้เลยกับการให้แค่ของ หรือว่าแสดงความเคารพภายนอก การนำทางสู่ธรรมะเนี่ยประเสริฐกว่ามากๆค่ะ
โอ้โห เป็นมุมมองที่ให้ความสำคัญกับแก่นแท้จริง ๆ นะครับ อืม ทีนี้ในพระสูตรนี้ท่านจำแนกประเภทของทานหรือทักษิณาไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ หลักๆเลยนะคะ แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ หนึ่งก็คือปาฏิปุคคลิกทาน
ปาฏิปุคคลิกทาน
ใช่ค่ะ คือการให้แบบเจาะจงตัวบุคคลไปเลย มีตั้ง สิบสี่ ระดับเนี่ยค่ะ
สิบสี่ ระดับเลยเหรอครับ
ค่ะ ไล่ตั้งแต่สูงสุดคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ แล้วก็ไล่ระดับผู้ปฏิบัติธรรมลงมาเรื่อยๆ
อืม
จนถึงเอ่อปุถุชนทั่วไป ทั้งคนมีศีล คนไม่มีศีล แล้วก็แม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานค่ะ
โห ละเอียดมากครับ แล้วผลบุญที่ได้ล่ะครับ จากการให้แก่บุคคลที่ต่างระดับกันเนี่ย มันต่างกันเยอะไหมครับ
โอ้โห ต่างกันแบบมหาศาลเลยค่ะ เป็นทวีคูณเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ค่ะ ในพระสูตรระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยนะคะ อย่างให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉานเนี่ย ได้อานิสงส์ร้อยเท่า
ครับร้อยเท่า
ให้คนทุศีลได้ หนึ่งพัน เท่า ให้คนมีศีลได้ หนึ่งแสน เท่า
โห ต่างกันเยอะเลย
เยอะมากค่ะ แล้วถ้าให้ผู้ปฏิบัติทางจิตนอกพุทธศาสนาที่แบบไม่มีกามราคะแล้วนะคะ ได้แสนโกดิเท่า
แสนโกดิ
ใช่ค่ะ ส่วนตั้งแต่ผู้ปฏิบัติเพื่อโสดาปัตติผลขึ้นไป จนถึงพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า อันนี้คือผลบุญนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห ตัวเลขนี้น่าทึ่งมากนะครับ ฟังแล้วก็ เออทำให้คิดเลยว่าคุณธรรมของผู้รับนี่ส่งผลมากจริง ๆ แล้วทานประเภทที่สองล่ะครับ คืออะไร
ประเภทที่สองก็คือสังฆทานค่ะ
สังฆทานที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ อันนี้คือการถวายให้หมู่สงฆ์โดยรวม คือไม่ได้เจาะจงว่าให้พระรูปไหนรูปหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็มีเจ็ดวิธีหลักๆนะคะ อย่างเช่น ถวายให้สงฆ์สองฝ่ายเลย คือทั้งภิกษุภิกษุณี โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข อันนี้คือสมัยพุทธกาล
ครับ
หรือถวายสงฆ์สองฝ่ายหลังพุทธปรินิพพาน หรือจะถวายแค่ฝ่ายภิกษุสงฆ์หรือภิกษุณีสงฆ์หรือจะระบุจำนวนไปเลยก็ได้ให้สงฆ์ท่านไปจัดสรรกันเอง
เข้าใจครับ ทีนี้กลับไปที่คำถามเดิม อะไรคือเหตุผลที่สังฆทานมันสำคัญเป็นพิเศษขนาดนั้น จนพระพุทธเจ้าแนะนำพระนางมหาประชาบดี ให้ถวายแก่สงฆ์แทน
นี่แหละค่ะ คือประเด็นสำคัญที่พระองค์เน้นย้ำเลยนะคะ คือท่านตรัสว่าแม้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีภิกษุที่เอ่อไม่ค่อยดีหย่อนยานในศีลธรรมปนอยู่บ้าง
ครับ ก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ แต่การถวายโดยเราตั้งใจอุทิศให้สงฆ์โดยรวมเนี่ยนะ ผลบุญก็ยังคงนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เสมอ
อ๋อ ถึงแม้จะมีรูปที่ไม่ดีปนอยู่
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระองค์ตรัสชัดเลยว่า ไม่มีปาฏิปุคคลิกทานใด จะมีผลมากกว่าทักษิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์
โอ้ ชัดเจนมาก
ค่ะ เหตุผลหลักๆก็คือสงฆ์ท่านเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นผู้สืบทอดพระธรรมวินัยเลยค่ะ การถวายแก่สงฆ์ก็เลยเหมือนการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยรวม ให้มันอยู่ต่อไปได้นานๆ ซึ่งอันนี้มีคุณค่าสูงสุดค่ะ
กระจ่างไว้ครับ เป็นการมองที่ภาพรวม การสืบทอดคำสอนเป็นหลักนี่เอง ทีนี้เอ่อเรื่องความบริสุทธิ์ของทานล่ะครับ ที่เรียกว่าทักขิณาวิสุทธิ พระสูตรอธิบายไว้ยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ อันนี้ก็มีสี่ประเภทค่ะ คือจะดูที่คุณธรรมของทั้งสองฝ่ายเลย ทั้งผู้ให้ที่เรียกว่าทายก กับผู้รับที่เรียกว่าปฏิคาหะ
ครับ ดูทั้งคู่
ใช่ค่ะ ประเภทแรกคือ ผู้ให้มีศีล แต่ผู้รับดันทุศีล อันนี้ก็เรียกว่าทานบริสุทธิ์ฝ่ายผู้ให้
อื ม
สองคือผู้ให้ทุศีลแต่ผู้รับมีศีล อันนี้ก็บริสุทธิ์ฝ่ายผู้รับ
ครับ
สามคือไม่บริสุทธิ์ทั้งคู่เลย ทั้งผู้ให้ผู้รับ
อันนี้คงไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ ผลก็จะน้อยลงไป ส่วนประเภทที่ สี่ คือดีที่สุดเลย ทั้งผู้ให้มีศีล ผู้รับก็มีศีล อันนี้แหละค่ะ คือทานที่บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ให้ผลไพบูลย์ที่สุด
เป็นกรอบที่ชัดเจนดีครับ แสดงว่าศีลธรรมคุณธรรมของทั้งสองฝ่ายนี่สำคัญมากต่อผลของทาน แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ นอกจากตัวบุคคล
มีค่ะ ตอนท้ายๆพระสูตรจะมีคาถาสรุปไว้นะคะ นอกจากเรื่องศีลธรรมของทายกกับปฏิคาหะแล้วเนี่ย อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือที่มาของของที่เราเอามาให้ทาน
ที่มาของสิ่งของ
ใช่ค่ะ คือต้องได้มาโดยชอบธรรม ไม่ใช่ไปเบียดเบียนใครเข้ามา หรือได้มาแบบไม่ถูกต้อง
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างคือความเลื่อมใสศรัทธาของตัวผู้ให้เอง ที่เชื่อมั่นในเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรม
ครับ ความเชื่อมั่นศรัทธา
ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดเลยค่ะ มันช่วยส่งเสริมให้ทานนั้นมีผลมากยิ่งขึ้นไปอีก
อืม สรุปได้ว่าทักขิณาวิภังคสูตรเนี่ยให้หลักการเรื่องการให้ทานที่เอ่อละเอียดแล้วก็ลึกซึ้งมากจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องความต่างระหว่างให้เจาะจงคนกับให้แก่สงฆ์ซึ่งท่านเน้นความสำคัญของการสืบทอดศาสนา แล้วก็เรื่องคุณธรรมทั้งผู้ให้ ผู้รับที่มาของของ แล้วก็เจตนาความศรัทธา
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นแนวทางปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
พอฟังทั้งหมดแล้วเนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่ากลับไปคิดต่อนะครับ คือ แม้ว่าผลบุญตามหลักการมันจะต่างกันไปตามผู้รับก็จริงนะ
ค่ะ
แต่ในฐานะเราที่เป็นผู้ให้เองเนี่ย สิ่งที่เราคุมได้เต็มที่เลย แล้วก็อาจจะสำคัญไม่แพ้กันก็คือ เจตนาของเราเองที่มันบริสุทธิ์
จริงค่ะ
กับการทำให้แน่ใจว่าของที่เราเอาไปให้นั้นน่ะมันได้มาโดยชอบธรรมจริงๆ
อันนี้สำคัญมาก
ครับ การเข้าใจหลักการทั้งหมดนี้ มันอาจจะทำให้เรามองการให้ในชีวิตประจำวันด้วยสายตาที่ต่างออกไปก็ได้นะครับ แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของการกระทำนั้นๆ ได้ชัดเจนขึ้น